ใจเธอช่วยเก็บไว้อย่าเพิ่งยกให้มีคนใดเข้าไป
พัทยาพักไหนดีวันนี้เราอยู่ที่ Smile Beach Pool Villa บ้านพูลวิลล่าสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำเปิดเข้ามาหน้าบ้านก็เจอกับโต๊ะพูลและโซนนั่งเล่นอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องพูลวิลล่าเท่านั้นสระน้ำเย็นช่ำๆเข้ามาก็เจอกับโถงห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่โซนครัวบอกเลยว่าอุปกรณ์ทำอาหารเยอะมากบ้านหลังนี้เขาพักได้ถึงแปดคนจอทีวีเขาใหญ่มากร้องคาราโอเกะฟินๆเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องนอนกันห้องนอนที่หนึ่งจะอยู่ขวามือของห้องนั่งเล่นเลยเปิดเข้ามาบอกเลยว่าเตียงนุ่มสุดๆห้องคือสวยมากห้องน้ำดีไปดูห้องที่สองกันห้องนี้จะเป็นห้องติดริมสระห้องแต่งตัวกระจกบานใหญ่เวอร์ออกไปเป็นวิวสระกระจกออกไปเล่นน้ำได้เลยอีกสองห้องที่เหลือจะอยู่ฝั่งทางโซนครัวต่อไปจะเป็นห้องที่สามนะครับมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันไปดูห้องสุดท้ายกันดีกว่าเปิดประตูออกมาขวามือก็เป็นห้องที่สี่ห้องสวยสะอาดตาสุดๆหลังนี้เขาห่างจากทะเลแค่ห้าร้อยเมตรเองตกเย็นมาสระตอนกลางคืนคือสวยมากใครชอบหลังนี้มาที่นี่เลย
อากาศ เปิด ใหญ่ คน ห้อง ไป มอง เปิด บ้านหลัง
Smile Beach Pool Villa